สวัสดีครับ บอลคุงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ skill ในการฟาร์ม และในการตีบอสก่อน สองร้อย และหลัง สองร้อย นะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามมาเยอะมาก ผมก็เลยมาทำเป็นคลิปให้เลยนะ ไป ลุยเลยครับ เดี๋ยวผมมาทำแบบจับยัด skill ให้ดูเลยนะ อ่ะ ลบออกก่อน โอเค เริ่มจาก skill ฟาร์มนะครับ ก่อนเลเวล สองร้อย ก่อนเลเวล สองร้อย เนี่ย นี่เลยครับ skill หมุนนะ เออ หมุน ง่ายๆเลย หมุน ก่อนเลเวล สองร้อย นะ ผมย้ำ แล้วก็นี่ Sudden Rate นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ Final Cut นะครับ ใส่ไปเลย อืม มี skill อะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะ สำหรับการฟาร์มนะ ถ้าใคร damage ยังไม่ถึงนะครับ นี่ อันนี้ใส่เข้าไปด้วย อ่า ใส่เข้าไปด้วยนกฮูก ถ้าใคร damage ยังไม่เพียงพอเนี่ย ใส่ damage ใส่นกฮูกเข้าไปด้วย ช่วยได้เยอะ แล้ว อ่ะ อันนี้คือ skill ฟาร์มก่อนเราเลเวล สองร้อย นะครับ ถ้าเราเลเวล สองร้อย แล้วนะครับ เราก็จะมี skill จาก Volumetric หรือว่า node เนี่ยเพิ่มเข้ามา ก็จะมี skill นี้นะครับ เพิ่มเข้ามาในการช่วยฟาร์ม มันจะเป็นหมู่นะ มันจะแบบ skill มันจะ burst เป็นหมู่บึ้มทั้งจอเลย เออ อันนี้ช่วยได้เยอะมากนะ หลักๆ แค่นี้เลยครับ เนี่ย เพิ่มอีกไหมสำหรับการฟาร์มเนี่ย เพิ่ม skill เนี้ยมาอีกแค่หนึ่ง skill เท่านั้นเอง อันนี้คือเฉพาะตัวที่ผมใช้นะ ส่วนตัวนะ คือส่วนตัวที่ผมใช้มาแนะนำเป็นแนวทางเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ตามทุกอย่างนะ เอาแบบที่เราถนัดก็พอนะ เราถนัดแบบไหน เราก็ใช้แบบนั้น แค่เอาเนี้ยเป็นไกด์แนวทางว่าเออมันควรจะมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับการฟาร์มนะ อ่า มาดูกันต่อในการต่อไปครับ skill ตีบอสก่อนเลเวล สองร้อย มาเลย preset อันนี้ข้ามไป ลบออกไป preset ก่อนเลเวล สองร้อย ใช้เซตอย่างนี้นะครับ นะ แล้วอ่ะ ย้อนอีกทีนึง สำหรับการฟาร์มเนี่ย ไม่ต้องจัด preset นะ นี่ preset ใช้กับตีบอสอย่างเดียวพอครับ อาชีพ Dual Blade ในไลฟ์ในสไตล์ของผมนะ ก็ preset ก่อนเลเวล สองร้อย ให้จัดแบบนี้เลยครับ เดี๋ยว ผมใส่ให้ดูเลยมา เอาออก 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 นี่ครับ ใส่แทงเข้าไป แล้วก็นี่นี่เวลสามสิบนะ Flashbang มันจะช่วยลดเกราะให้เราได้นะ จำเป็นมาก ลดเกราะมอน แล้วก็ใส่แทงไปอีกที แล้วก็ในนี่อันนี้ เท่านี้ครับ แล้วก็กดย้อนมา อ่ะ ใส่เข้าไปเลย วางช่องไหนก็ได้นะ ตามถนัดของเพื่อนๆ สกิลตีบอสก่อนสองร้อยใช้อันนี้นะครับ อันนี้ ใส่เข้าไปด้วย เอาที่เราวางตำแหน่งไหนก็ได้นะ ไม่ผิด แล้วก็แน่นอนครับ นกฮูกต้องมีนะ ทีเด็ดจริงๆ นกฮูก อ่า แล้วก็ สกิลโซ่ อันนี้ อันนี้มันเป็น เราจะมี พอกดสกิลเนี้ย เราจะมีอมตะสามวินะ เอาไว้แบบ เอาไว้เผื่อแบบจังหวะฉุกเฉินนะ เราหลบไม่ทันแล้วก็กด เราจะเป็นอมตะสามวิ อย่างน้อยหลบสกิลได้นะครับ แล้วก็นี่ ให้ Dark Side นะ Dark Side หายตัว อืม สำหรับ ตีบอสก่อนเลเวลสองร้อยเนี่ย มันน่าจะมีแค่นี้แหละนะ เพราะสกิลมันยังมีไม่เยอะ Hyper อืม ครบแล้ว นี่นะครับ คือสกิลตีบอส ก่อน เลเวลสองร้อย มาต่อไปถ้าเราเลเวลสองร้อยแล้ว เราก็จะ ต้องมาครับเซต preset เพิ่มเติมนะครับสำหรับสไตล์ผมนะ สไตล์ผมก็จะเพิ่มเติมสกิลสองร้อยเนี่ย เราก็จะมี สกิลจาก V Matrix หรือว่า Node เนี่ย เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย Shadow นะครับ แล้วก็ combo กับ Dark Side เออถ้าเรากดสกิลไอเนี้ย Shadow เนี่ย แล้วกด Dark Side เนี่ย มันจะได้ damage hit สุดท้ายเพิ่มเติมอีกนะ ซึ่งเป็น อะไรที่ very good มากนะ แล้วอันนี้ผมก็จะเอา Dark Side ออกนะ แล้วเอา preset มาใส่แทน อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็สกิล V เราจะมีเพิ่มมาอีกมากมายนะครับ ไม่ต้องผมย้ำอีกทีว่าไม่ต้องเรียงตามผมนะ ตามที่เพื่อนๆถนัดก็ใส่เข้าไป เออ ใส่เข้าไปเลย นี่สกิลใหม่ครับ จาก V Matrix เลเวลสองร้อยนะ อ่า ใส่เข้าไป ที่ผมจะเอาสกิลสกิลที่จำเป็นจำเป็นเท่านั้นนะ แล้วก็ อ่ะ สกิลนี้ ใส่เข้าไปด้วย นี่ครับ ใส่ให้ดูกันเลยนะ นี่คือสกิลตีบอสหลังเลเวลสองร้อยในแบบของผมนะ ขอย้ำทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจัดให้ดูเนี่ย คือ เป็นการจัดสกิลในแบบของผมเองนะ ไม่ต้องทำตามครับ แต่ว่าใช้เป็นแนวทางได้นะ จริง ใช้สามารถใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางในการเล่น Dual Blade ในการจัด skill ตีบอส แล้วก็ farming ให้กับเพื่อนๆ ได้นะครับ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ